สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 ตุลาคม 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของ FC ระยองนะครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่ครับ ให้ 0 มานะครับ เลขออกล่าง 00 ครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ วันนี้วันที่ 19 ครับผม เป็นบุญบ้านครับผมเนาะ
มาเด้อ
บุญ
มาเด้อ
กฐินครับผม
19
เฮ็ดหยังแม่
กบ กบ
นี่ครับผมเนาะ
ใส่กบเฮ็ดน้ำขนม
เมื่อคืนนี้ครับผม ผมใส่ตุ่มกบได้ประมาณหกตัวครับผมเนาะ ไปยามมื้อเช้านี้ครับ นี่ครับ ทำขนมจีนมาแม่ น้ำยากบ
น้ำยากบ สมัยตั้งแต่แม่พุ้นน่ะ แต่หนุ่มน่ะ มีแต่น้ำยากบ เวลาถึงบุญมา แม่ยายเพิ่นก็สิไปบอกไปหากบมาเฮ็ดน้ำขนม
เอามาใส่กบสมัยเก่า
โอ้ย นำไฮ่นามาสิอืด พอไปใส่เบ็ด
อ๋อ
เอาสมัยนี้ตัวแฮงบ่มี
มีหลาย คุมื้อนี้ก็มีหลายเนี่ย
คนบ่หากินบ่
นี่เดี๋ยวไปหามาขึ้นนี่เดี๋ยว ให้ตุ่มกบนี่ คนบ่หากินคุมื้อครับผมเนาะ หมู่บ้านของผมเมื่อแลงผมให้ตุ่มกบครับผม เจ็ดหลังครับผม มื้อเช้าไปยามได้หกตัวครับผมเนาะ
ใหญ่ๆ พุ้นน่ะขาอ้วนๆ
นี่ครับ
เออ พุ้นน่ะ
ใส่ตุ่มกบ
พุ้นน่ะ
ได้หกตัวครับ มื้อยามมื้อเช้านี้
เวลาเฮ็ดน้ำขนมมันถ้ามาตำมันสิผุ มันสิผุ เขาเจ้านิยมเฮ็ดน้ำขนม
แม่นบ่
ด้วยไก่ด้วยกบนะ มันสิผุเต็มเส้นงามเลย
คือว่าอันมื้อที่แล้วมาเร็วของเจ้าเขามาเสีย 62
ม้า ม้าอีหยังเนาะ ม้ามาไวบ่
จักแล้ว
ม้า แม่นมาล่าสุด
แม่นบ่
แม่น กะสาว กะเซ็นชื่อกำกับด้วยสาวลับแลเด้อล่ะ
แม่นบ่
โอ้ ลับแลเด้อล่ะ มาเที่ยงกว่า
เที่ยงกว่า อ๋อ
ม้ามาไวนี่ล่ะ คือม้าไว
เห็นอยู่ 662
มีคำว่าไวบ่
เห็นเขาลงกลุ่มอยู่
บ่ มี 6 62 ตัวเดียว
กะหันลาก็ 6 และ 62 บ่
เออ วิ่ง 6
วิ่ง 6 แล้วก็ 62 ยังเขาลงกลุ่มข่อยอยู่
สงสัยมันมาเล็ดลอดมา
เห็น FC ทั้งช่องลงในกลุ่มอยู่ เพิ่นอยู่ในกลุ่มข่อย
มันสิเล็ดลอดมาจากข้างใน เขาเลยเอามาแชร์เป็น
แม่นบ่
แม่น 62
เห็นประมาณบ่ายโมง เห็นประมาณบ่ายโมงในกลุ่มน่ะ
จังซั่นมันสิตัวเดียวหยัง
แม่น วิ่ง 6 62 ตัวเดียวครับผมเนาะ
เล็ดลอดมาจากข้างใน
เห็นในกลุ่มครับผม เพราะว่า FC ทางช่องเพิ่นอยู่ในกลุ่มผมก็โพสต์ลงกลุ่มครับผมเนาะ ถึงประมาณบ่ายโมงกว่าครับผม วันนี้บุญวัดบ้านครับผมเนาะ อยู่ที่
วัด
บ้านบากครับผม บ้านบาก ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผมเนาะ
เชิญทุกคนเลย ใครได้
เอาแล้วแม่เขามีงานบ่แม่
มื้อแลงมีหนัง
มีหนัง
สิไปเบิ่งหนังอยู่ โอ้ มื้ออื่น
มื้ออื่นมีหนัง
แม่น
อ๋อ
โอ้ สิไปเบิ่งหนังตากะเก็บ
หนังกลางแปลงครับผมเนาะ <laughs> หนังกลางแปลงย้อนยุคครับผม นี่ครับ
โบราณ โบราณ
FC ระยองครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้0มาครับผมเนาะออก00ครับ ก็ถือว่าวิ่งเพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งของ FC ระยองนะครับ นำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้พวกเขาครับผมเพราะว่าเลขออก00ครับนี่ครับ1กับ2ออก17ครับแล้วก็0ออก60 2กับ7ออก42 1ออก31 8กับ9ออก89 2กับ1ออก21 6ออก46 8กับ7ออก28 4ออก94 3กับ7ออก37นี่ครับงวดนี้ไม่เข้านะครับ1กับ7ออก59งวดนี้ครับผมเนาะนี่ครับงวดที่แล้วให้0มาครับผมเนาะเข้าที่00ล่างนะครับนี่ครับ ของ FC ระยองครับ นี่ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผมเพิ่นโทรมาหาเพิ่นว่าพหัสอย่าลืมนะลงคลิปให้พี่ด้วยนะเพราะว่า งวดที่แล้วเนี่ยพี่วิ่งล่างไปอ่ะ20,000เลยนะนี่ครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นวิ่งศูนย์ล่างครับผม20,000ครับผมนี่ครับ วิ่งล่าง0 20,000ครับผมได้มาครับผมเนาะ1เท่าเท่ากับ3เท่านะครับผมเนาะถ้าวิ่ง1บาทก็ได้ที่4บาทรวมทุนนะครับนี่ครับผมเนาะ ได้ 80,000 รวมทุนนะครับ FC ระยองครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะพา FC ทั้งช่องมาเขียนตัวเลขของ FC ระยองครับผมเนาะ นี่ครับผม เมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาหาครับผมเนาะพหัสลงคลิปให้พี่ด้วยนะงวดนี้พี่ปล่อยเลยไม่รอช้างวดนี้มั่นใจมากนะครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสทำไมของ FC ระยองน่ะทำไมบางงวดได้2ตัวบางงวดได้ตัวเดียวเพราะว่าครับผมเนาะเพิ่นมีหลายสูตรครับผม มีหลายสูตรนะครับจับเด่นชนกันนะครับนี่ครับผมอย่างเช่น งวดนี้2ตัวงวดนี้1ตัวงวดนี้2ตัวงวดนี้1ตัวงวดนี้2ตัว2ตัว1ตัว2ตัว1ตัว2ตัว2ตัวงวดที่แล้วได้1ตัว0เม็ดเดียวครับเลขออกล่าง00นะครับ นี่ครับ เลขออกล่าง00นะครับ ของ FC ระยองครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งล่างครับผม0 20,000ครับ ได้ 80,000 รวมทุนนะครับ FC ระยองครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ครับวิ่งล่างตัวเดียวครับของ FC ระยองครับผมเนาะ FC ระยองครับ FC ระยอง วิ่งล่างครับผม วิ่งล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ วิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับบนครับของ FC ระยองครับผม งวดนี้ให้มานะครับ งวดนี้ให้มา 4 กับ 5 ครับ งวดนี้ 4 กับ 5 นะครับ นี่ครับ งวดนี้ 4 กับ 5 ครับ นี่ครับ 4 กับ 5 นะครับ ครับผมเนาะ ถ้า 2 ตัวนะครับผม 1 2 2 2 2 2 2 ครับผมเนาะ งวดที่แล้วได้ตัวเดียวครับ ได้ 0 ครับ งวดนี้ครับ 4 กับ 5 นะครับ วิ่งล่างครับผมเนาะ วิ่งล่างครับ 4 กับ 5 ครับ จับคู่ให้ 4 คู่นะครับ จับคู่ให้ 4 คู่นะครับ นั่นก็คือ 4 6 ครับผม 4 8 ครับ 5 6 5 8 นะครับ นี่ครับ ให้ 4 คู่นะครับของ FC ระยองครับ เน้นที่ 5 นะครับ เด่น 5 รอง 4 นะครับ เด่น 5 รอง 4 นะครับ นี่ครับผม ลงวันที่ 1/11/67 ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ FC ระยองครับผมเนาะวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเลขวิ่งล่างเพิ่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 งวดครับ ผิดงวดเดียวนะครับ 12 งวดนะครับ ผิดงวดเดียวนะครับ นี่ครับ ผิดงวดเดียวครับ ของ FC ระยองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมเนาะคลิปต่อไปนะครับเป็นของเลขวิ่งสงขลานะครับ เลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ คลิปต่อไปครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาหาครับผมพหัสของพี่น่ะ ปล่อยเลยนะ ไม่ต้องรอนานครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้ครับผมเนาะเลขลับสงขลาครับ เพิ่นว่าจะบ่ให้ผมมาครับผมเนาะเลขลับสงขลาบ่เข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้ว แต่ว่า ผมลงช่องผม 4 งวด เข้ามา 2 งวด แต่ว่า 2 งวดแรกเข้าครับผมเนาะ 2 งวดหลังไม่เข้าครับ เพิ่นว่าจะบ่ให้ผมลงคลิปเลขลับสงขลา แต่ว่าจะให้ผมอยู่ครับผมเนาะ ถ้าใครอยากได้เลขลับสงขลา เพิ่นว่าก่อนเลขออกประมาณ 1-2 วันนะพหัส พี่จะให้พหัสอยู่ แต่ว่าพี่จะไม่ให้พหัสลงคลิปครับผม เลขลับสงขลาครับผมเนาะ เอา ก็ตามนี้ครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม นี่ครับ กะสุดท้ายนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ เลขลับสงขลา เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขอเพิ่นว่าลงคลิปให้หน่อย จะขอเพิ่นว่าครับผมเนาะ จะขอเพิ่นมาครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ลงคลิป เพราะว่าเลขบ่เข้ามาสองงวดแล้ว แต่ว่าเข้ามาสองงวดแรก สองงวดหลังบ่เข้าครับผมเนาะ เลขลับสงขลาครับผม เดี๋ยวมีแจ้งข่าวอีกครับผมเนาะ จะแจ้งข่าว FC ทางช่องอีกครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ